ใครที่กำลังอยากจะเปลี่ยนชีวิตลองตั้งจิตไปพร้อมกับครูนะโอเคไหมอ่ะตั้งจิตไปพร้อมกับครูนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอันนี้ครูตั้งจิตของครูอย่างนี้คุณจะไปจุดธูปหรือไม่จุดธูปแล้วแต่คุณนะสำคัญคือหัวใจของคุณนึกถึงศาสดาของคุณนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือมากที่สุดนะคะในชีวิตของคุณคือใครอ่ะ มาพร้อมกัน ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อตัวเองนะคะ ขอตั้งจิตอธิษฐานบารมี วันนี้ข้าพเจ้า ขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ อดีตได้จบไป ข้าพเจ้าขอเริ่มต้นเป็นคนใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตในด้านดี ข้าพเจ้าจะกระทำความดีทุกรูปแบบด้วยกายวาจาใจ และข้าพเจ้ามีเจตจำนงที่จะช่วยเหลือผู้คนให้มีชีวิตที่รอดปลอดภัยมีชีวิตที่ดีขึ้นใครเจอข้าพเจ้าโคตรโชคดีตั้งแต่นี้เป็นต้นไปขอพลังปาฏิหาริย์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระศาสดาทุกศาสนาโปรดอำนวยอวยพรเป็นเกราะแก้วคุ้มครองข้าพเจ้า และให้ปัญญาสติด้านดีแก่ข้าพเจ้าในการช่วยเหลือผู้คนให้ข้าพเจ้าหยิบจับสิ่งใดสำเร็จเพื่อเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นต้นแบบให้กับผู้คนได้เปลี่ยนแปลงชีวิตและเดินตามข้าพเจ้าอย่างอัศจรรย์ใจ เมื่อข้าพเจ้าได้ผลลัพธ์แล้วข้าพเจ้าขอให้สัจจะอธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะออกมาช่วยเหลือผู้คนตราบสิ้นลมหายใจสุดท้ายขอฟ้ารับรู้ดินรับทราบสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลโปรดเปิดทาง สวรรค์อวยพร มนุษย์รักใคร่ ฟ้าดินส่งเสริม ดินน้ำลมไฟสนับสนุน ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าทำ ทุกสรรพสิ่งล้วนโอบกอดและให้พลัง อยู่ตลอดเวลา ด้วยความรักและความศรัทธาในอนันตจักรวาลแห่งนี้ด้วยความรักและความศรัทธาที่ที่ให้ข้าพเจ้ามาเกิด บนโลกใบนี้ข้าพเจ้าจะทำหน้าที่ของมนุษย์ ที่เป็นคนดีตราบสิ้นลมหายใจสุดท้าย ขออนันตจักรวาลโปรดรับรู้รับทราบตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอพลิกชะตาชีวิตตัวเองใหม่ขอสร้างปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่ให้เกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าและผู้คนสืบเนื่องต่อไป อ่ะใครทำก็ทำนะฮะไม่ทำก็ไม่ทำนะฮะ